คลิปนี้นะคะเราอยากมาเรียนรู้เกี่ยวกับหญ้าแพงโกล่านะคะ เผื่อว่าเราจะเอาไปปลูกที่วิวเขาหลวงของเรานะคะ เราอยู่ที่ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ และเมื่อเรามาถึงนะคะ เขาก็กำลังเก็บเกี่ยวหญ้าแพงโกล่าเพื่อส่งออกไปขายค่ะ วิธีการนะคะเขาก็จะใช้รถนะคะเพื่อทำให้ตัวหญ้าแพงโกล่านะคะอัดเป็นก้อน แล้วเขาก็จะใช้รถเพื่อยกหญ้าแพงโกล่าเอามาไว้ที่รถบรรทุกค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะเข้าไปดูนะคะว่าขั้นตอนการปลูกต้องปลูกยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ฟาร์มของเขานะคะที่มีแต่หญ้าแพงโกล่าจะสวยขนาดไหนตามไปชมกันเลยค่ะ ตอนที่เราไปนะคะ เราเลี้ยงกระต่ายอยู่นะคะ เราก็แบบว่ากระต่ายเราชอบหญ้าแพงโกล่ามากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องเอาไปฝากกระต่ายบ้างแล้วค่ะ บริเวณนี้ก็คือบริเวณที่หญ้าถูกตัดไปแล้วนะคะ เวลาเขาอัดฟางหรือหญ้าแพงโกล่าให้เป็นก้อนนะคะ เขาก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวมันก็งอกอีกนะคะ
ให้มัน hard หน่อย
ตัดแล้วก็งอกใหม่
แต่พอถ้า
แต่พอหลังๆมาแล้วไม่ค่อยได้
แต่ละ
อยู่ตัว
นี่คือแพงโกล่าทั้งหมด
อันนี้คือเกลี้ยงเลยแปลงนะ ปกติไม่มี
พี่แล้วอีกกี่วันได้ตัดอีกคะเนี่ย
ประมาณ2 เดือนครับ
2 เดือน อันนี้พี่เขาพามาดู
แพงอ๋อใน Shopee ในอะไรก็มีครับผมเห็นเขาขาย
เออ
แบบเขียวๆ
อันนี้น่าจะประมาณ ไม่ถึง2 อาทิตย์ดีครับ
ไม่ถึง2 อาทิตย์นะคะ
ก็ไป
ดูใกล้ๆ
แพงโกล่า
ลักษณะหญ้ามันก็จะ คล้ายๆหญ้าทั่วไปเนาะ แต่ว่ามันคือแพงโกล่านะ
อายาเทศ แต่นี้พี่ก็ทำฟางอัดก้อนอยู่แล้วอุปกรณ์พี่ก็มีอยู่แล้วไง
ครับเพราะผมรับจ้างเนี่ยผมก็ก้อนละ30 บาท
ฮะ
ก้อนละ30 บาทเพราะว่ามันต้องมาตัดต้องมาปั้น แล้วก็มาปั้นให้เป็นร่องแล้วก็อัดอีกที
อ๋อรับจ้าง
ครับ
ตัด
ครับรับจ้างตัด
อันนี้ยังไม่ได้ปั่นนะคะ
ก็ไม่ได้เนาะ
เริ่มแน่นแล้วเนี่ยคันตรงเนี้ยมันขึ้นมาเองเลยเนี่ย ถ้าฝนตกๆก็มาปิดทางหมดเลยอ่ะ <laughs> ฝนตกๆก็ขึ้นตามดินชื้นไปเลย
เหยียบก็ไม่เป็นอะไรตายยากว่างั้น
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายแล้วครับ
หญ้า
ทนทานเลยเนาะ
เรียกว่าจะพืช
เคยน้ำท่วมเป็นอาทิตย์เลยก็เป็นเคย มันก็แค่เหลืองๆไปหน่อยหนึ่ง
แล้วมันก็ฟื้นมาใหม่
มันก็ไม่ถึงกับเขียวอะครับ
อ๋อ
มันก็ฟื้นไงพวกนี้มันเน่า
แต่ถ่ายรูปสวยจังเลยอ่ะ อันนี้ถ้าดึงไปยังไงนะคะ
นะปลูกไหม
ดึงไปก็ขึ้นครับเพราะว่ามันมีข้อตรงเนี้ยครับ
เวลาเอาไปปลูกก็คือเอาไปกลบัดิน
ม นจะขึ้นตามข้อเลย
โอ
เหมือนอ้อยเลย้นะ
ครับเหมือนอ้อย
หมายถึงรากมันจะออกมาตามข้อ
ครับ
โอ้
งั้นขอพี่ก็ไปสักกรัมสองกรัมลอง มันทำพื้น แดดไม่จัดนะ แต่ถ้าแห้งๆนี้ถ้าทางจะแบบขาวแล้วมันจะ
ขาวเหลืองๆครับมันจะมีกลิ่นหอมกว่านี้
ฟูแล้วจะหอม
<laughs> นี่มันไม่ค่อยหอม
โอเค พี่คิดตังค์ได้นะ
ต้องโอ้พี่ก็บอกว่า
เดี๋ยวหนูรีวิวให้คุณพี่
กูคงไม่รวยแบบจากเรื่องแบบนี้หรอกลองเอาไปปลูกดู
ยิ่งฝนหน้าฝนเงี้ยคนสั่งผมเยอะเลยเหมือนกัน
ปลูกหญ้า
อ๋อผมใช้เป็นท่อนาค
เปิดท่วมเลย
อ๋อ
ใส่เหมือนนาเลยครับ ถ้าอันไหนมันขังนานๆเราก็ปล่อยออก ใส่แล้วก็ปล่อยออก
ได้มาแล้ว1 กรัม
เนี่ยลองแค่นี้
เนี่ยขึ้นแน่นอนครับเอา ยังไงก็ให้มันติดให้มันผสมกับหน้าดินนะครับถ้าปลูกแห้งๆถ้าเป็นที่ดอนก็ ว่านแล้วก็เอาโรตารี่รถไถอะ
ทับเลย
ปั้นทับเลย
อันนี้วางงี้เลยนะ
ครับ
เหมือนอ้อยเลยนะ
โรยให้เสร็จเลยแล้วก็เอารถไถปั้นพอปั้นเสร็จแล้วก็เอาน้ำรดที่เป็นหางพวน
อ้อย ไม่ตีดินเนี่ยให้มันเข้า
หาง
อ๋อ
ดินไปเลย
ครับ
ให้มันจมเลนอ่ะ
ให้จม
ก็เหมือนกบ
คือ
เลน
นิดๆนะครับ
แต่ถ้าเราปลูกเล็กๆอ่ะเราก็ตีเลนแล้วก็เอาลงก็เหยียบเลย
ก็ขึ้นแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าปลูกเลนก็ขึ้นง่ายขึ้นแน่ๆขึ้นดีสุดแล้วครับที่ดู
เจ๋งมากเลยพี่ ที่มีอุปกรณ์นี้ด้วย
เทียบน้ำหนักกันเพราะว่ามันตัดไม่กี่วันแต่เราก็แห้ง
ตอนนั้นเคยซื้อฟางเขาแต่บ้าน ก้อนละ20 บาท เขาเหมาเลยนะค่าขึ้นเนี่ยก้อนละ5 บาท
อะไรเงี้ย
ขอหญ้าพี่เขาให้กระต่ายนะคะ โอ้ยแฉะ โอ้พอแล้วค่ะคุณพี่ตัวเดียว
สด
ขอบคุณนะคะขอให้พี่เจริญเจริญบ้าขอบฟาง
มีถุงไหมครับใส่ถุง
อันนี้กำลังเลี้ยงนะคะ หนักไหมคะพี่
มัน ไม่หนักเท่าไหร่หรอกครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับครับ